สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่วงไม่มีสาระ ผมชื่อส้มตาล ใช้ชีวิตปกติไปวันๆใช้ชีวิตกับคอมพิวเตอร์ สิ่งที่ผมทำมากประจำทุกวันคือ การเข้าใน Facebook และกดไลค์ให้คนอื่นซะทั่วไปหมดโดยไม่สนใจไลค์ตัวเองเลย ซึ่งทุกๆวันผมก็ได้เพียงนั่งกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ ของคนอื่นไปทั่วไปหมด ซึ่งบอกว่าผมก็เป็นตัวประโยชน์ของคนอื่น ที่มีหนึ่งไลค์แถมเข้ามาในชีวิตของเขา และนี่คือหนึ่งในการใช้ชีวิตประจำวันของผมอยู่กับคอมพิวเตอร์ใช้เข้าเฟซบุ๊กและกดไลค์ให้คนอื่นไปวันๆและคุณล่ะ ชีวิตประจำวันของคุณเป็นยังไง